สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปุญญาดา แก้วคำพาค่ะ ชื่อเล่นว่าแก้มปุณค่ะ มาจากชั้นอนุบาล3/1ค่ะ ห้องคุณครูจิ๋มค่ะ จะมาอ่านใบโบกใบบัวค่ะ มา มา มาดู มาดูใบโบก มาดูใบบัว ใบโบกมีตา ใบบัวมีตา ใบโบกมีขา ใบบัวมีขา ใบโบกมีหู ใบบัวมีหู หน้าต่อไปเลยนะคะ ใบโบกมีหาง ใบบัวมีหาง ใบโบกมีงวง ใบบัวมีงวง ใบโบกมีงา ใบบัวไม่มีงา สวัสดีค่ะ จบแล้วค่ะ